มีอะไรเผ็ดๆกินปะ
นี่เลยนี่
ไหนอะ
เฮ้อโง่
ศักดิ์ศรีแล้วมาค้ำคอหมดทีหลังแพ้เลี้ยงนะ
เออ
เริ่มกินพร้อมกันจะไปโกง
เอ้ยเข้าปาก เข้าปาก
สามสองหนึ่งจับเวลา กิน งงง
กี้เปิดประตูดิ
โอ้ยมาวุ่นวายอะไรห้องฉันเนี่ย
ขอยืมไม้กินข้าวหน่อย
ทำไมอ่ะ
ก่อนจะอ้วนนะดิมันล้อผมว่ากินกะเพราเด็ก
ก็ใช่ไงกระเพราที่ไหนไม่มีพริกเลยเด็กอนุบาลข้างหลังบ้านพี่ยังกินเผ็ดมากกว่านี้อีก
กินห้องตัวเองก็ดีอยู่แล้วไม้มาถมถุย
โอ้ยดูดิมีพริกสักเม็ดไหมเนี่ย กระเพราเบบี้
มาทำไมเนี่ยเรา
อ่ะกินกินไปเดี๋ยวเบบี้เดี๋ยวตักให้
ให้เจ้าวันล้อดีสักกว่า
เฮ้ยเสียชื่อหมด
เฮ้ย คุณไม่รู้จักชายกายทรงฮอตเดี๋ยวผมกินไปให้คุณดู
กี้ไม่กินหรอกนะกระเพราเด็กอะ
โอ้คุณไม่กินแต่ผมจะกิน
ไหนบอกว่าเป็นชายกายโซฮอตไง
เออเดี๋ยวผมกินของเผ็ดให้ดู
โอ้ยสีชมพูไม่เคยกินเลยอะ
ปากดีเหรอกี้โถจะมาซื้อมาเลยไป
อ้าวได้ดิ อ้วนชายบอกว่าอยากกินอะไรเผ็ดเผ็ดอะ จัดมาหน่อยดิมีเหรอมาใหม่เหรอถ้วยสีชมพูโอ้โหกำลังอยากกินจัดมาให้เลยเจ้าหลิมมันบอกว่าจัดมาดี
เฮ้ยยังไม่ได้พูดเลย
แค่นี้นะเจ้าหลิมมันฝากมาบอกว่าเก่งจริงอะเอามาเยอะๆหน่อย
สีอะไรนะกี้
สีชมพู
สีชมพู
แกเจอมาม่าเผ็ดสีชมพูแน่เจ้ากระเพราเบบี้
ฮะทำชื่ออะไรนะ
กระเพราเบบี้
เจ้าลิมมาบังอาจลบหลู่แล้วเหรอจัดให้เข้มสีชมพูเต็มกล่อง อ่ะไม่เห็นกันเหรอนี่ไง เอฟ ซี เต็มกล่องเอ๊ะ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 เจอแน่เจ้าหลิม
เฮ้ยเล่นสโนว์บอร์ดหน่อยเว้ยลดน้ำหนักอยู่
ถามจริงๆชีวิตแกอะไม่คิดจะห่างไกลจากขนมเหรอ
เอางั้นขอถามหน่อยแล้วชีวิตแกล่เนี่ยไม่คิดจะห่างไกลจากปลากระป๋องหน่อยหรือไง
ฉันกินปลาฉันฉลาดจ้ะ
อ๋อจ้ะแต่แบบว่าขอโทษนะแกกินเผ็ดไม่เป็นว่ะ
ฉันเนี่ยนะกินเผ็ดไม่เป็น
อือหืองั้นมา battle กันหน่อยไหมล่ะ
มาดินี่แกท้าใคร
ท้าแกไง
เพื่อนๆคุยอะไรกันเหรอจะสนุก
ไม่ตลกอ้วนกำลังทะเลาะกันอยู่มีอะไรเผ็ดๆกินปะ
นี่เลยนี่
กล่องกระดาษ
โง่ นี่ดูมาใหม่ๆ
ไหนอะ
โอ้ยมีตั้งเยอะแยะ
ไหนอะมาม่าเผ็ด
เฮ้อโง่
เอ้ยในกล่องไงแล้วทำไมไม่หยิบอ่ะ
แล้วทำไมไม่บอก โถคิดว่าฉันโง่เหรอนี่ เนี่ยในกล่องมินี่
นี่แหละนะที่เขาบอกว่าอย่าไปเสียเวลาคุยกับคนโง่
แกสิโง่ก็เนี่ยฉันหยิบมาในกล่อง
นอกจากสองอย่างเนี่ยในกล่องมีอะไรอีก
มีกระปุกสีชมพู
เออก็นี่ไงนี่แหละแล้วทำไมไม่หยิบมา
ก็แกบอกว่าให้หยิบในกล่องไม่ได้หยิบสีชมพู
อย่าไปเสวนาคุยกับคนโง่เรื่องเวลาชีวิต
นี่แกด่าฉันเหรอ
เปล่าไม่ได้ด่า
อ๋อแล้วไป อย่าให้ฉันรู้นะว่าแกด่าฉันน่ะมันมีเรื่อง
ยังไม่รู้อีกเหรอ
รู้อะไรอ่ะ
ว่ามันด่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอวางก่อน
ฉันน่ะไม่ได้ด่า
แล้วแกอะไร
ฉันพูดความจริง
แล้วไปรับได้ อ้วนคนเราอ่ะต้องยอมรับความจริง เข้าใจปะ
เออ
ผมไม่น่าแวะมาตรงนี้เลยเสียเวลาชีวิต
นี่สินะเขาเรียกว่าหลงทางเสียเวลาแต่ถ้าหลงรัชดาติดเหม่งจ่าย
โอ้ยมุกตลกเก่ามากเลยอ่ะ
แกมา battle กับฉันไหม
เตงจัดมาเลยค่ะอ้าว ไปไหนแล้ววะ
นี่จะโลแกรู้ไหมว่าทำไมปลามันเข้าไปอยู่ในนี้ได้
แกหยุดพูดมั้งเหอะแล้วแบบทำตัวเหมือนมีความรู้ทั้งๆที่ความจริงก็ไม่มีอ่ะ
ฉันต้องกินปลาเพราะจะได้ฉลาดไง
นี่สินะเขาถึงบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วตกทางทิศตะวันตก
ใช่เหรอ
อืม
เจ้าอ้วนนะจะอ้วนบอกให้เรามาหยิบหน้าห้อง แล้วทำไมไม่ทำให้กี้กินด้วยอ่ะ เป็นพ่อค้าแบบไหนเนี่ยไม่ให้ลูกค้าทำกินเอง
มาเดี๋ยวแกกับฉันอะจะได้เห็นดีกัน
ฉันรู้ดีงูอยู่ในตัวงู
เฮ้ย
Good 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 thank you
เฮ้ย
สองตัวน้าลำคาญมาแล้วค่ะ
กรีมาเป็นแบบพยานให้หน่อยดีเพราะว่าข้ากับเจอรี่เนี่ยจะแข่งกันกินเผ็ด ใครที่กินมาม่าเผ็ดหมดก่อนคนนั้นไม่ต้องจ่ายเงิน
ดูมันน่าเนาะ
อ้าวก็เพราะว่าฉันเป็นเจ้าหญิงเอลซ่าไง
เจ้าหญิงเอลซ่าหน้าอย่างกับรถดูดซ่วม
เฮ้ย ฉันอะให้แกมาเป็นกรรมการไม่ใช่มาด่าฉัน
แกไปจัดการต้มมาให้เรียบร้อยเจ้ากี้
แล้วก็ไปหาไส้กรอกมาให้ฉันกินด้วย
เฮ้ยฉันไม่ใช่เจ้าของร้านฉันไม่ใช่คนขาย แกต้องไป
แกต้องไป
เฮ้ย นบ
เมื่อกี้แกชนฉันใช่ไหม
ไม่ใช่ฉันคนกรุงเทพ
ฮะ
ใช่ไงฉันคนกรุงเทพไม่ใช่คนชลบุรี
ห้องน้ำอ่ะอยู่นู่น ฉันว่าฉันนั่งดีกว่า
ฉันนั่งด้วย สนุกไหม
สนุกสนุก
โห ฉันก็นึกว่าคุณไปไหน ไปต้มไส้กรอกมาเลย
กินไส้กรอกด้วยเหรอ
เออดิ
โอเค
อะไรของคุณเนี่ยเผลอเป็นแวบเผลอเป็นแวบ
นี่คุณด่าผมเหรอ
ก็ใช่ไง ข้างในอ่ะเปิดประตูนี้ จะแข่งกันก็เดือดร้อนคนอื่น มันด่าแกอ่ะ
เอ้ามันสิด่าแกอะ
ไม่รู้จะเถียงกัน
อืม
อะไรกันนักกันหนา
หืมนี่แกลงทุนคานมาเลยเหรอ
นี่คงเป็นของฉันสินะ
ก็ต้องเป็นของแกสิ
ส่วนนี่ก็คงจะเป็นของฉันสินะ
โอ้ยรีบรีบกินรีบรีบแข่งแล้วก็รีบออกไอ
ฉันไม่รีบ
โอ้ย ผมไม่เคยรีบอะไรทั้งนั้นฟึบฟับฟับแฟบ
วันไหนอะนะจะล็อกประตูบ้านแบบจริงๆจังๆละฉันจะล็อกจริงๆจังๆละ
ผมไม่เจอผมไม่ได้เล่นเกมสิ ผมไม่เจอไม่รู้หรอก
เออไม่ล็อกไม่ล็อกไม่ล็อกโอ้โหพูสกี้ดูผิดเลย มาดราม่าแบบนี้ฉันคงต้องเปิดประตูไว้ตลอดแหละ
ถ้าคุณไม่เปิดประตูไว้คุณจะเจอผมก็ไม่ได้เล่นเกมดิ
เออเออเออ
ดูดูคนจนนะ
โอ้ไม่ต้องร้องไห้ฮะเดี๋ยวเปิดประตูมันไม่ล็อกเลยนะทิ้งไว้อย่างเงี้ยยี่สิบห้าชั่วโมงเข้ามาเล่นได้เลย
กี้เป็นนางฟ้ากี้เป็นนางฟ้า
เออดีมันชม
แกพร้อมหรือยังมา Open the ฝา
โอ้โห
Open the ฝาแล้วข้างในก็จะเป็นแบบนี้
หืมน่ากินเอาเรื่อง
มาคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
ข้างในเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม คะแนนเท่าไหร่อ่ะลิ
ข้างกระป๋องก็ดูดิ
อ๋อสามแสนห้าเนี่ยเห็นไหมคะท่านผู้ชมนี่ลี่เผื่อเองโง่
ฉันรู้ว่าอยู่ตรงนั้น เส้นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวรี่จะกินก่อนมัน
อ้าว งั้นฉันตามเลย
ใครหมดก่อนคนนั้นชนะนะ
เฮ้ยได้ดิ หืม
สามสองหนึ่งจับเวลา
อืมอืม ออกตัวแล้วครับนี่ งงงงแกหัวสั่นทำไม
ฉันขึ้นสะพาน
เฮ้ยจริงจังกันหน่อยดิเฮ้ย
เอาเรื่องมาแล้วมาแล้วครับ
ชิวเด้งครับผม
เฮ้ยแกอย่าเก็บอาการ
เย็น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 เอาแกไม่เย็นหรอ
เครื่องมันร้อนพักเครื่องให้มันเย็นก่อน
เฮ้ยกินเส้นดิ
เฮ้ยอย่ายุ่ง
นี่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 
โอ้โหตัวนี้ก็เล่นอย่างเดียวเลย อ๋อโอเคเล่นไปค่ะเล่นไป
เย็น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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไส้กรอกจะหมดเอานะ
อ๋อมันหมดไหน
เฮ้ยหยุดเขาให้แข่งกินเส้นไม่ใช่กินไส้กรอก
เมื่อกี้แกก็ทำอย่างนี้กับฉันเหรอ
เอาก็แกแข่งกันอยู่อ่ะกินเข้าไปอีกกินเข้าไปอีก
จะสีอะไรโลก็เผ็ดทุกสี
แกต้องกินมาปากแจ๋วมาแข่งห้องฉัน แกต้องกิน
ก็กินอยู่นี่ไง
เออตัวนี้มันกินชิวมากเลยไหมเผ็ด
ทำร้ายฉันเถิดทำร้ายไป
แกทาฉันไม่ใช่เหรอ
ไอ้คนที่ท้ามันหนีไปแล้ว เลยผมอีกแล้ว
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยไม่รู้จะดราม่าอะไรนักหนา
อ๋อเหรอ กี
อะไร
ฉันต้องเอาตัวรอดก่อน เออเห็นเจ้าหลิมบอกว่าแกอ่ะไม่กล้าแข่งกินมาม่าเผ็ดกับมัน
ชาชาชาหน่อยแน่เจ้ากะเพราเบบี้มันกล้าแข่งกับฉันเหรอมันท้าทายฉันขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่มันบอกว่าถ้าเจ๋งจริงไปเจอกับมันที่ห้อง
อะไรนะเจ้าหลิมแข่งกินเผ็ด
อืมมันบอกว่าไปเจอที่ห้องมันได้เลย
ได้เดี๋ยวมันได้รู้จักกี้ อ้วนไปทำมา
คุณน่ะทำเอง
อ้าวได้ศึกแห่งศักดิ์ศรีของกี้กับเจ้ากะเพราเบบี้
ฉันกินหมดแล้ว
ฉันขอยอมแพ้แค่นี้ได้ไหม
ไม่ได้กินไป
ทำร้ายเลยเถิดทำร้าย
ไม่ต้องร้อง แกไม่เงี้ยแล้วล่ะออกตัวแรงไง
มันฉันเงี้ยเงี้ยเงี้ย
เสียงอย่างกับลูกหมาโดนยุงกัด
กินน้ำเย็นให้มันละชื่นใจ ไม่มีจะว่ามาขอแย่เล่นเกมชีวิตสบายดีจริงๆเฮ้ย ทำไมตาขวากระตุกกระตุก ขวาร้ายซ้ายดีโอ้คิดเองมั้งชาย ดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเราโอ้โหคมกริบคำพูด
เจ้าหลิมแกท้าฉันเหรอได้เดี๋ยวเจอ
เจออะไรอ่ะอ้าวไปละไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เดี๋ยวคอยดูนะ เจ้าหลิมมันจะต้องเสียใจกับคำพูดของมัน
แฟนพูดเหรอ
เออมันพูดจริงๆ
เออพูดอะไร
มาปากแจ๋วลุกขึ้นมา
Lady and Gentlemen นี่คือการแข่งขันระหว่างชายลิมกับปุกกี้
ฉันมานั่งอะไรตรงนี้
ส่วนผมไม่เกี่ยวมานั่งกิน
รีแกว่าใครจะชนะ
ฉันไม่รู้หรอก แต่ที่รู้อะแกอย่าลืมจ่ายนะ
เอ้านี่ฉันแพ้เหรอ
เอ้ายังไม่รู้ตัวเหรอ
เปิดฝาเตรียมตัวแข่ง
แข่งอะไร
แข่งกินเผ็ดไง
ก็คุณท้าฉันน่ะ
อ๋อคุณท้าตอนไหน
จะโลมันบอก เจ้ากระเพราเบบี้แกกล้าท้าแข่งกับฉันเหรอ
ผมยังไม่ได้ท้าอะไรเลย
แล้วเจ้าโลมันจะพูดได้ยังไง
เจ้าโลมันเป็นเด็กเลี้ยงแกะ
หน้าอย่างมันเนี่ยนะเลี้ยงแกะเลี้ยงตัวเองยังเอาไม่รอดเลย
หืมกี้ดูถูกกันเกินไปหน้าอย่างฉันเนี่ยนะจะเลี้ยงแกะไม่ได้
แล้วแกเลี้ยงตัวอะไรได้
ยุง
ปุ๋ย ใครเขาเลี้ยงยุงกัน
เอาเปิดดิ เปิด
ศักดิ์ศรีแล้วมาค้ำคอหมดทีหลังแพ้เลี้ยงนะ
เออ
ผมไม่สนใครแพ้ก็เลี้ยงผมด้วยนะ
ไอ้ยาพริกเต็มเลยพริกเต็มเลย
ถ้านายกลัวนะ ก็ออกจากแก๊งเราไปเลย เฮ้ย จะลุกไปไหน
ก็เธอบอกให้เราจะแก๊งไง
คลุกเส้นเตรียมกิน
ครับ
โอ้ แซ่บแซ่บอ่ะหู
เฮ้ยเขามีแต่แซ่บจังฮู้ นี่นะคะ นี่นะคะ น่ากินมากเลย
กรรมการนั่งมือเลยบอกสตาร์ทสักทีดิ
สตาร์ทเยี่ยว กินอันนี้สิ
มาเริ่มกินพร้อมกันจะไปโกง
เอ้ยเข้าปาก เข้าปาก นั่นมันจมูก เข้ามายังเข้ามายัง
ยังยังไม่มาง่ายหรอกวะเนี่ย
แกว่ามันจะกินหมดป่องปะ
เฮ้ย แฟนฉันพัฒนาแล้ว
โอ้ so good
อืมกูดกูดกูด
ผู้เข้าแข่งขันตอนนี้สูสีกันจริงๆ
คุณมองไง
ตีคู่กันมันแบบติดๆสูสีจริงๆตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันชายหยิบไส้กรอกขึ้นมากินแล้ว
ไม่เชิงเผ็ดนะอยากกินเฉย
เฮ้ย ไหวเปล่า ไม่ไหวก็ยอมไป
เฮ้ย
คุณไปท้าเขาทำไมล่ะ
ผมไม่ท้า
แล้วเจ้าโลมันจะพูดได้ยังไง ฮะ แล้วเจ้าโลมันจะพูดได้ยังไง
ก็จะโลผมเป็นเด็กเลี้ยงไก่
เฮ้ยฉันไม่ได้เลี้ยงไก่ฉันเลี้ยงแกะ
มาแล้วครับเขามาแล้วครับผมติดตามชมว่าเขาจะแปลงร่างเป็นตัวอะไร
อีกคำอีกคำจะได้แปลงร่าง
โอ้โห นักบาส เอ็น บี โอ ไมเคิลจอร์ดับครับ อู้ต่อไปแล้วครับผม
อีกคำนึงอีกคำนึง หืม สามสองหนึ่ง
โอ้โห ยูเซนเบล
มันจะอยู่เซนโบ
มาแล้วครับ วิญญาณนักวิ่งนะครับผม มาแล้วครับ ต่อไปแล้วครับ
กินอีกคำหนึ่งดิ
มาแล้วครับ วิญญาณนักร้องเข้าสิงแล้วครับ
หูไก่จ้า ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร
อุ้ย
นี่มาสามล่างแล้วนะ ปกติมาเท่าไหร่
สี่
ต่อไปอะไรครับผม
เฮ้ยกินอีกคำหนึ่งดิ อุ้ยอีกห้านาทีรวมจับคนช้าหนึ่งนายอีกห้านาทีรวมจับคนช้าหนึ่งนาย
โอ้โหรอดอมาครับผม เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า สองร้อย เห็นคุณฟิตอ่ะ
ครบสี่แล้วยังไงต่อ
แล้วฉันจะไปรู้ไหมล่ะฮะ
เพจออกกำลังกาย
ถ้าใครอยากให้ชายกินมาม่าแบบรวมสี
เออ
ก็อย่าลืม
กดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้เลยครับ
เอาขาวบวกดำ